สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้าตามมาจากในต๊อกต๊อกนะครับ อยากได้ทรงน้องเนสนะครับ นี่วัยรุ่นต๊อกต๊อก <laughs> วันนี้ลูกค้ามาจากไหนครับเนี่ยมาไกลไหมเอ่ย
มาจาก มาจากระยอง
อ๋อมาจากในตัวเมืองระยองเนาะก็คือเดี๋ยววันนี้ช่างแว่นจะขึ้นทรงยังไม่ยังไม่สั้นเท่าน้องเนสนะ ก็คือจะออกแบบให้เข้ากับกรอบหน้าลูกค้า
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพอยังไงเสร็จเดี๋ยวค่อยเก็บขึ้นข้างบน เราจะเผื่อความยาวไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ได้เลยโอเค นี่ลูกค้าไม่ได้ไม่ได้ยืดมาใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ได้ยืดเลย
อ่าโอเค ถ้าไม่ได้ยืดก็คือไม่มีปัญหานะครับสำหรับทรงน้องเนสนี่ครับโอเค เดี๋ยวเราไปสระผมกันก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวช่างจะเอาความยาวออกแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นกรอบทรงแล้วไปสระผมกัน
เรียบร้อยค่ะค่ะ
ลูกค้าก้มนิดนึงโอเค
สแกนจ่ายได้เลยครับ
ของพี่โอนมาแล้วเนาะของพี่บวกอีกสามร้อยครับ นอนตะแคงขวาไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืมว่าแล้วอ่านี่คือกรอบทรงร้านทรงไหนอยู่บ้านฉางระยองนะครับ ติดกับสอนอบ้านฉางนะครับ เดี๋ยวช่างแว่นจะแปะลิงก์ Google Map ไว้ใน YouTube ให้นะครับทุกคน แล้วก็ร้านจะเปิด สิบ โมงและรับคิวสุดท้าย หนึ่งทุ่มนะครับท่านใดที่สนใจจะมาตัดผมจองคิวกันก่อนมานะครับ ไม่ใช่ walk in มาจะจะไม่ได้ตัดแล้วจะเสียเวลานะครับทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางร้านไว้ในในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไว้ผมยาวมาโดยตลอดนะครับ <coughs> ช่างแว่นแนะนำอยากให้ลองเปิดใจเปลี่ยนทรงมาตัดผมสั้นนะครับ เข้ามาปรึกษาเราว่า จะสั้นแบบไหนให้เข้ากับใบหน้าเข้ากับบุคลิกภาพของเรานะครับ เราจะออกแบบทรงผมแล้วก็ ดูโครงสร้างเส้นผม ดูกะโหลกศีรษะ แล้วก็ดูใบหน้าด้วย แล้วก็จะ บอกลูกค้าว่าควรที่จะตัดประมาณไหนสั้นแบบไหน การตัดผมสั้นมีหลายแบบนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าสั้นจนเกินไป <coughs> ต้องมาดูหน้างานอีกทีนะครับ ยังไงสนใจก็ทักเข้ามาแล้วก็มาปรึกษากันก่อนได้นะครับ อย่างเคสลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็คือไว้ผมยาวมาโดยตลอดเลยนะครับ แล้วก็มัดผม ทีนี้พอมัดผมผมก็จะร่วงนะครับ แล้วก็อยากที่จะปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพก็เลย เข้ามาตัดผมกับทางร้านของเรา พี่เขาก็ได้เห็นงานของทางร้านใน TikTok ใน YouTube แล้วก็เลยอยากจะปรับเปลี่ยนก็เลยทักเข้ามาแล้วก็นัดคิวกันนะครับ ส่วนทางร้านจะหยุดทุกวันพุธนะครับ ลูกค้าร้านจะหยุดทุกวันพุธเปิด สิบ โมงและรับคิวสุดท้าย หนึ่ง ทุ่มนะครับ อยากให้จองเข้ามาก่อนนะครับ อย่า walk in เข้ามานะครับ ผมสั้นนะครับจะช่วยทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้น ใช้ชีวิตคล่องตัวขึ้น แล้วก็ ไม่ต้องเซ็ตผมเสยแล้วก็คือจบเลย อันนี้คือเป็นทรงทรงน้องเนสพรอำนาจนะครับ ก็คือจะเป็นทรงผมสั้นที่เสยผมแล้วคือจบเลย ทางร้านก็จะไม่ไม่ไดไม่เซ็ตทรงนะครับ ก็คือจะใช้ไดตัวเดียวในการเป่าแล้วก็เทรนให้ลูกค้านั้น ทำว่าทำแบบไหนเป่าแบบไหน ก็ใช้แค่ไดตัวเดียวนะครับทุกคนเราจะไม่เซตทรงเพราะว่าพอลูกค้ากลับไปใช้ชีวิตมันก็จะง่าย แล้วก็เหมือนที่อยู่ร้านเลยอ่าทีนี้ก็สะดวกสบายแล้วก็ไม่ต้องมัดผมกันแล้วนะครับ และที่สำคัญ ดูเด็กลงขึ้นเยอะเลยครับ <laughs> เนี่ยลองลองดูภาพ before after ของ พี่ลูกค้าท่านนี้ได้เลยครับ จากสาวผมยาวนะครับ แล้วพอตัดผมสั้นเด็กลงเป็น สิบ ปีเลยครับทุกคน ยังไงอยากตัดผมทักมานะครับ แล้วเดี๋ยวนัดคิวแล้วก็มาตัดผมที่ร้านได้นะครับ
ตัวใหญ่มากเลยพันธุ์อะไรคะ
เกือบเจ็ดกิโลอะครับพี่
มันพันธุ์อะไรอะ
มันเป็นเปอร์เซียผสมครับ
โอ้กี่ขวบแล้วคะ
หกขวบแล้วครับ
โอ้ เลี้ยงตัวเดียว
ตัวเดียวครับไม่มีงอกครับ <laughs> แมวไม่งอก
ทำหมันไหมตัวเอง
ทำครับ
มันไม่ใหญ่เลยค่ะ
<laughs> ตรงนี้มือ แล้วเพื่อนหมู่บ้านผู้หญิงผู้ชายอะที่พูด
ผู้หญิง
อ๋อ
ผมยาวอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันยืดไม่ได้
ครับ
เห็นแกก็ดูตามเพจเลย
ครับ
ให้แกพักผมนะบางครั้งมันก็
ใช่ใช่ ร้านพี่ไม่ยืดผมอยู่แล้ว
แพงด้วยนะ
แพงดิสี่ห้าพันนู่นแหละ
ใช่เขาบอกเสียตังค์เยอะไม่ว่าแต่แต่แบบไม่ถูกใจ
เออ
เมื่อคืนนี้เราลูกค้าลูกค้าลูกค้าประจำมาแหละถามที่ทำสีผมร้านไหน ที่แนะนำให้หน่อยสีผมแพงเพราะว่าจะมาแล้วให้พี่ทำพี่ไม่ทำเพราะว่าตรงเนี้ยผมก็ดำตรงนี้ แล้วก็ผม ตรงนี้เป็นสีไม่คือสีฟอก ฟอกระดับสิบแล้ว
ตอนนี้เราก็จะทำการเป่าอย่างเดียวนะครับ เพื่อเช็คทรง หลังจากเป่าเสร็จเส้นผมแห้ง แล้วเราก็จะมาเช็คทรงว่าตรงไหนมันฟูตรงไหนมันบิน เราก็จะค่อยๆเก็บรายละเอียดนะครับ เพื่อที่ลูกค้ากลับไป สระผมแล้วก้มศีรษะแล้วเป่า ก็จะเป็นเหมือนอยู่ที่ร้าน น้องเนสแต่ว่าผมลูกค้าคือผมเส้นใหญ่แล้ว ค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้เลยเป็นแบบนี้นะครับ แต่ตรงอื่นการใช้ชีวิตก็ง่าย ไม่มีปัญหา เพราะผมลูกค้าค่อนข้างฟูเส้นใหญ่นะครับ ไม่ได้ตัดมานานแล้วเนาะ
ไม่ได้ตัดนานแล้วค่ะ
อ่าโอเคแบบ full body นะครับ นี่เต็มตัวเลยอ่าเดี๋ยวพี่หันมาแล้วก็สะบัดเสยให้ดูหน่อยอ่าโอเค ได้ครับอืม โอเค